ในเขตพื้นที่ของชนบทพิบูลนะครับก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่าน ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยประสบความสำเร็จที่ท่านต้องการและปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสาธุนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอหัวใจรัวๆเลยนะครับจังหวะนี้นะ ยังไม่มา
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่พอเดี๋ยวฝากฝากประชาสัมพันธ์อันนี้เรา เรากินข้าวก่อนไหมแล้วเราไปเดินทาง กินข้าวที่นี่ครับ
ยังไม่ได้กินครับ
กินข้าวก่อนไหมครับโอเค
ข้าวก่อน
ข้าวก่อนเลยครับผมกินข้าวก่อนนะ
ท่านรองอันนี้คือของที่ ยาท่านรองช่วยกระจายให้เลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณเอกพงศ์นะคะเอก
ถ้าเกิดมี
พงศ์อุรไทยขอบคุณนะคะ
เพิ่มนะครับ
ให้โทรเขาติดต่อไว้เลย
ครับขออนุญาตขออนุญาตแจก
ไม่มีไม้แล้วจ้ะ
คุณอภิญญา เที่ยวมาลานะครับเจ้าหน้าที่ ของเราที่
อันนี้คือถ้าใครอยากเข้ามาช่วยเหลือใช่ไหมครับผมสำหรับคนที่อยากเข้ามาช่วยเหลือนะครับติดต่อประสานงานได้นะครับ ชนบทวิบูลย์
สรุปแล้วเราจะกินข้าวก่อนนึงก่อนแล้วก็เดินทางต่อนะ
กินข้าวก้อนครับไป
กินข้าวก้อนสิบแห้ง
แห้งครับผมเดี๋ยวผมไม่แห้งมุดน้ำ
ต้าต้ากินข้าว
มุดน้ำมาไอ้เมื่อนี้มุดน้ำอีกคือเก้าเมื่อนี้
เอาแหมานั่นสิ มุดน้ำ ต้าเลยข้าวกับต้าเลยค่ะเดินทาง รีบไปทานข้าวก่อนนะคะใครทานก็ทานใครไม่ทานทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ
ถ้าใครไม่ทันทิ้งไว้ตรงนี้นะคะไม่ทันขึ้นเรือนะคะ
แล้วก็เราก็เช็ครถให้เรียบร้อยนะครับไปคันไหนมั่งใครไปคันไหนมั่งเช็คนะเพราะว่ารถตู้ไปไม่ได้แล้วนะ
เอาให้ครบก่อนนะคะทุกคนค่อยออกเดินทาง
เออให้ไปได้ครบทุกคนก่อนนะครับ
เอาเลยค่ะแยกย้ายทานข้าวเลยค่ะเดี๋ยวไปรับข้าวกับต้านะคะ
ก็ตอนนี้รถว่างก็คือมีรถพี่อ๋อนะครับท้ายกระบะนะครับ
ว่าลีอาเขาเขาเตรียมหรือเปล่าน่าจะลีอาลีอาค่ะ
มีไหม
ลีอาเห็นบอกว่าเตรียมมาแจ้งมาแบบนี้ก็เลยจะถามก่อนน่าจะ น่าจะลีอาเตรียมมาแล้วค่ะลีอาเตรียมมาแล้วค่ะ
บอกว่าให้กินข้าวก่อนนะคะกินข้าวก่อนค่อยออกเดินทางนะคะ
มันเตรียมมาอยู่
ไปขึ้นรถแล้วก็ลงเรือนะคะ
คุณแม่อยู่ทางนี้นะคะ เตรียมใส่หมวกแล้วค่ะเราจะออกไปสู่ ท่าเขาขึ้นเรือแล้วเราไป
หมายเลขเบอร์โทรนะคะ ที่จะติดต่อนะคะสมทบนะคะ จะสมทบบุญนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
เจอแล้วค่ะ
นี่นะคะ
ของอภิญญาเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
ถ้าอยากจะสมทบนะคะทำร่วมทำบุญนะคะ โอ้นี่นะคะมีกับข้าวมาแล้วนะคะกับข้าวมาแล้วนะคะกับข้าวนะคะ อันนี้คือทางรีอานะคะ เตรียมกับข้าวมาไว้รอนะคะ
คนเลย ซื้อข้าวไปกินบ่เฮ้ย ไปยันนี้เอาข้าวคนละ
ค่ะ
มาเอาของลุงสิแม่
อ๋อลุงแจกอยู่ค่ะ
มีหลายเมนูหยิบได้เลย มีหลายเมนูอยู่นะครับหยิบได้เลย
มีอะไรบ้างเนาะ
มีกะเพรา มีมีเขียนไว้อยู่ครับ
อันนี้อะไรเอ่ย
ครับผม พริกหยวกพริกหยวกดีกว่า ไม่อยากให้เอา
อ๋อ
ขึ้นรถลุงนะคะขึ้นรถลุงค่ะนั่นเด้
ขึ้นรถลุงเหมือนเดิมบอก
เออขึ้นกระบะ แม่ผู้ใหญ่ขึ้นบน
ได้แล้วครับ
มาด้วยค่ะมาด้วยค่ะ
นี่นะคะกับข้าวนะคะ คนละกล่องนะคะกับข้าวนะคะ กินข้าวแล้วก็ออกเดินทางต่อนะคะ
ทานข้าวกันก่อนนะครับพี่น้อง
พักทานข้าวแป๊บนึงนะคะ เอฟ ซี อืม
ก่อนเท่ากันนั่งกินรถสั่นไป
ไปไปรีบกินรีบกินนะคะ รีบกินนะคะ กินแล้วก็รีบไปนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเนาะ นี่นะคะ ต้องรีบกินข้าวนะคะ
เดี๋ยวดูกระบะใครบ้างก็นั่งท้ายกระบะไปด้วยนะใครอยากจะไปงั้นก็นั่งรอที่นี่เลย
โอ้โหมีมะม่วง จะเอาไว้ไหนล่ะป้าแตนจะเอาไว้ไหน
ท่าเดิมนะฮะอันนี้ท่าท่านี้คือ
ท่าเตรียมพร้อมนะคะเนี่ย ท่านี้นะคะท่าเตรียมพร้อมนะคะเนี่ย กินข้าวนะคะ เวลาเร่งรีบนะคะ ต้องรีบกินนะคะ
ตั้งกล้องนะไปก่อนแล้วเด้อ
อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านั้นนะคะ รีบกินข้าวค่ะ